มีไฟยังไม่ถึง1โวลต์นะครับ 0.8 นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาซ่อม Samsung Notebook นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ไม่มีไฟขึ้นนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย ไปแกะกันเลย แกะฝาน็อต2ตัว ตอนนี้ก็แค่ดัน แค่นี้ครับ โอเค ฮาร์ดดิสก์ไม่มีน็อตนะครับ ดึงออกได้เลย โอเคน็อต CD-ROM นะครับ อยู่ตรงนี้1ตัว แกะ CD-ROM เลย ยกคีย์บอร์ดออกมา แกะสายแพร2ที่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ connector ลำโพงนะครับ 3จุด แกะสายพัดลม แกะสาย VGA จอนะครับ ต่อจอ โอเค แล้วก็ยก Mainboard ได้เลย ขันน็อตออกให้หมดนะครับ โอเค วัดแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีกี่โวลต์นะครับ มีไฟยังไม่ถึง1โวลต์นะครับ 0.8 นะครับ DC ไม่ผ่านครับ ต้องเปลี่ยนครับ เอาแบตออกเลย นี่นะครับ แบตเตอรี่แบบนี้ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาด ตรงขั้วมันนะครับ จะได้บัดกรีง่ายๆครับ แอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับ 100% ไปซื้อมาแล้วนะครับ ได้แต่แบบนี้ครับ แถวบ้านนอกไม่มีขายนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ใช้ได้เรามาบัดกรีเองนะครับ อันนี้ของเดิมมันวัดโวลต์ดูครับ 3.3 โอเคครับ ใช้ได้ครับ บัดกรี บวกอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ โอเคเช็คโวลต์ดู 3.3 โอเค ผ่าน เปิดเครื่องเสียบสายจอนะครับจอคอมทั่วไปนะครับ สวิตช์แกะจากแผงด้านหน้ามาติด เสียบตรงนี้นะครับนี่คือสวิตช์นะครับ นี่คือสวิตช์ ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ power สาย power แกะมาจากเคสแล้วก็เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์มีไฟติดนะครับสีน้ำเงิน ดูภาพครับ โอเคภาพมาแล้ว วันที่ของ Mainboard นะครับโดน reset ไปที่ วันที่6 เดือน 7 2012 นะครับ โอเคต้องดึงปลั๊กก่อนไม่มีพัดลมครับ ประกอบแล้ว test ภาพจากจอเดิมก่อนนะครับจอมันเองครับ เปิดสวิตช์ โอเคภาพมาแล้ว ยังไม่ได้ใส่คีย์บอร์ดนะครับ ภาพมา เอาแบตมาเก็บในช่องนี้ได้เลยนะครับ พอดีเลยนะครับ ช่องฮาร์ดดิสก์ช่องเสียบสายแพร นี่เก็บได้ตรงนี้จะเป็นช่องฮาร์ดดิสก์นะครับ แค่นี้เองช่องสายคีย์บอร์ดแล้วก็ Wi-Fi จะอยู่ช่องนี้นะครับ เสียบ Wi-Fi ประกอบเสร็จแล้วก็ test เปิดเครื่องเลยครับ มาแล้วโลโก้เข้า BIOS ตั้งเวลาก่อนครับ ภาพมาแล้วโอเคใช้ได้ครับสรุปว่าใช้ได้ดีชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ถ้าแคร์กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
รับทราบ ทุกคนเราต้องไปกันแล้ว